กิจกรรมครอบครัวอีกอย่างนะคะ
อ่า
ก็คือการเล่น Rollerblade นะคะ น้องออมเริ่มเก่งขึ้นเยอะแล้วค่ะ นี่ก็ได้เล่นกับพ่อเอ็มนะคะ พ่อพาเล่น เขาก็จะสนุกนะคะ มีคู่เดียวพี่อาจเลยไม่ได้เล่นสลับกันเล่นเอานะคะ
วันนี้เราจะมาเล่น Rollerblade
ไหนอ่ะ
ตอนนี้น้องออมกับคุณพ่อ เล่นกันอยู่
น้องออมล้มตัดคลิปกันเพราะว่าไม่ได้เล่น Rollerblade นานแล้วพี่อาจเล่นไปแล้วเมื่อกี้คุณแม่มาถ่ายไม่ทันใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวติดตามชมน้องออมนะคะ ไปอันนี้เป็นบรรยากาศในปั๊มเรานะคะ ว้า
วันนี้ก็จะมีแมงเยอะหน่อย
ว อื ม มาแล้วน้องออมมาแล้ว กิจกรรมก่อนนอนซึ่งน้องออมอยากเล่นมากออมอยากเล่นหลายวันแล้วทำไมหมวกมันเอียงงั้นล่ะลูก หืม หมวกพ่อใส่ตรงหรือเปล่าวะพ่อ อืม นี่นะคะเป็นกิจกรรมของเด็กๆซึ่งไม่ได้เล่นนานแล้ว ก็เริ่มพอได้อะ อ่าค่อยไปลง นี่นะคะน้องออม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องของเรานะคะ แม่เปิ้ลจะลงคลิปเรื่อยๆเท่าที่จะทำได้นะคะ ขอบคุณค่ะ